สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาแกะกล่องอันนี้กันนะผมนี่นะการ์ดบีดจะมารีวิวให้ดูนะผมนะนี่นะอันนี้เป็นอันเล็กนะผมนะอันเล็กนะนี่ ผมไม่ทำสองกล่องอันไปก่อนหน้านี้นะผมเป็นกล่องนี้นะผมนะนี่ นะความใหญ่นะผมนะอยู่สองกล่องนะผมนะผมไปทำคลิปไปแล้วนะผมนะก็มาดูกันได้นะผมนะ นี่เป็นการแกะสดๆอันนี้ก็จะแกะสดๆเหมือนกันนะผมนะยังไม่ได้แกะดูเลยนะผมนะยังไม่ได้แกะดูเหมือนกันนะนี่นะ อันนี้นั่นเป็นให้ดูไปแล้วนะผมนะกล่องข้างสวยนะผมนะ ดูนี่ต่อนะผมนะนี่ ผมนี่ก็วิบวับเหมือนกันนะแต่กล่องอาจจะมีตำหนิบ้างนะผมเบี้ยวเบอร์เนาะนะ ก็ถือรวมก็ถือว่าสวยนะมาดูพร้อมกันว่า ราคามันไม่น่าจะต่างกันมากหรอกผมนะไม่ต่างกันมากประมาณ30นะ3050ประมาณนั้นนะผมก็ต่างกันประมาณ20นะผมนะ20 บาทหรือซื้อ10กว่านะผมนะประมาณนั้นนะ ราคามันไม่เหมือนกันนะผมนะ มาดูกันนะผมอะไรคืออะไร ประกาศเหมือนเดิมนะ <laughs> มันแตกต่างกันยังไงนะผมนะมันได้น้อยกว่าอยู่แล้วนะผม ได้มาก็งงเหมือนกันแหละนะ พอซื้อมาก็คิดว่ามันจะน่าจะเท่ากันนะแต่มันก็ไม่ได้เท่ากันนะผมนะ ออกมาครับผมนี่ กล่องนี้ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะผมนะ สองอันนั้นผมได้ดูได้ถ่ายไปแล้วนะผมไปดูได้นะผมนะนะ นี่ด้านหลังเป็นพวก เอ็กบาด้านะผมนะเอ็กบาด้านะนี่นะด้านหลังนะทุกใบเลยนะผมนะนี่นะ มาดูข้างหน้ากันนะผม มาข้างหน้านะ ข้างหน้าจะเป็นคุโรสกิอิจิโกะเหมือนเดิมนะผมนี่นะ แล้วก็ลูเคียนะผมนะลูเคียกลิ่นกระดาษเหมือนเดิมเลยผมนะกลิ่นกระดาษฟุ้ยเลยผมนะ เป็นลูเคีย นี่ใช่บางไข่ป่ะไม่รู้นะผมจะไม่ผิดนะ น่าจะโผล่มาตอน ที่สงครามเลือดพันปีนะจะไม่ผิดนะ นี่จะเป็นอิชิดะนะผมนะ นี่จะเป็นคุโรสกิอิจิโกะนะผมนะ นี่กับ แม่กับพ่อนะผมนะด้านหลังนะรูปภาพนะแม่กับพ่อนะนี่ อันนี้ก็เป็นเคปจิ เรนจิแล้วก็นี่ผมนะ จิโกะเบียคุเสึกยะนะผมนี่ก็เหมือนกันนะผมนะสึกยะกับอิจิโกะนะ นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นลูเคียกับอิจิโกะนะผมนะ ต้องบอกทุกคลิปเลยว่าเนี่ยว่าภาพมันไม่ได้คมชัดอะไรขนาดนั้นนะคุณภาพตามราคานะผมนะแต่บางอันก็ดูเหมือนจะแจ่มกว่านะผมนะ โดยรวมก็ถือว่าดีเยอะนะผมนะคุ้มด้วยนะผมนะสวยสวยนะผม เป็นกระดาษนะผมกระดาษนะ นี่ อันนี้เป็นโทชิโร่นะผมนะนี่นะ อันนี้ก็จะเป็นรูปเบียคุยะนะผมมาเนี่ยนะ โดยรวมถ้ามองตาเปล่ากับกล้องเนี่ยกล้องมันออกจากเบลอๆกว่านะผมนะเพราะกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะผมนะ ถ้าเห็นค่าภาพไม่ชัดคือไม่ต้องตกใจนะของจริงมันแจ่มกว่าอยู่แล้วนะผมนะ นี่ผม อันนี้คุ้นๆมากเลยเหมือนกล่องนู้นเลยนะผมนะ นี่กล่องน่าจะมีซ้ำบ้างแหละนะ นี่อันนี้ไม่ซ้ำแน่นอนนะผมนี่ อย่างเท่ผมอย่างเท่นะ นี่เป็นยูรุอิจินะผมนะคุ้นๆนะอันนี้งินนะผมนะ อันนี้หัวหน้าหน่วยที่3นะผมนี่นะ น่าใช่นะมัวขออภัยด้วย นี่นะ นี่ผม อันนี้น่าจะซ้ำนะเพราะเคยนั่นไปแล้วนะผมนะจากคลิปที่แล้วนะผมนะ มีซ้ำด้วยเหมือนกันนะผม แต่ซ้ำน้อยนะ ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่คร่าวๆจะประมาณนี้รีวิวการ์ด นี่ผม นี่นะ นี่ หมดแล้วนะผมนะมีประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้แตกต่างแบบปึกใหญ่มากครับผมนะ ภาพบางภาพอาจจะมีซ้ำมั่งกับกล่องนี้นะผมนี่ นะโอ้ยยังมี2ใบยังออกไม่หมดนะผม นี่2ใบเป็นใบนี้นะผมนะ เป็นลูเคียกับ โทชิโร่นะ ถ้าอันนั้นนี่นะ นี่ สรุปก็คือไอ้กล่องใหญ่ก็คือได้เยอะกว่านั่นเองนะผมนะแล้วก็มีไม่มีสติกเกอร์นะกล่องเล็กก็จะไม่มีสติกเกอร์นะผมนะ ก็จะมีซ้ำบางใบนะผมนะ ซ้ำจากกล่องใหญ่นะรูปภาพ ผมเห็นด้านหลังนึกว่าจะเป็นพวกเอ็กวาด้าโดยเฉพาะนะผมเหมือนจะไม่ใช่นะผมนะ หมดแล้วผมมาดูกล่องหมดละสำหรับกล่องนี้นะผม โดยรวมก็ถือว่าสวยนะผมใช้ได้นะคนชอบปีจะเก็บได้นะผมนะ ราคาไม่แพงนะ ราคาไม่แพงเลยนะผม30กว่าบาทนะผมแล้วกล่องเล็กนะ จะไม่ผิดนะประมาณ30กว่าบาทแหละนะ สั่งจากแอปส้มนะผมนะกล่องค่อนข้างลุ้นกล่องค่อนข้างมีลุ้งๆนะผมนะ ค่อนข้างสวยเลยนะเนี่ย มีที่เก็บมากล่องนะกล่องก็ค่อนข้างสวยนะ ถือว่าใช้ได้นะ ใครจะซื้อก็ซื้อได้นะผมนะ ส้มถือว่าสวยวันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะนี่นะบ๊ายบายครับผม